สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเนาะครับผม พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ พามาต้มปลาเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพี่น้อง ต้มปลาเนาะครับ ใส่แม่เป้งมดแดงครับพี่น้องครับ แม่เป้งมดแดงเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ มีแต่แม่เป้งเนาะครับ นะครับพี่น้อง ครับ แม่เป้งมดแดงเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิต้มใส่ปลาเนาะครับพี่น้อง ต้มใส่ปลานิลเนาะครับ นี่ครับ ปลานิลเนาะครับ ซื้อมาจากตลาดครับพี่น้องเนาะครับ อันนี้ต้มปลาแล้วก็สิเอาแม่เป้งมดแดงใส่เนาะครับพี่น้องครับ มีแต่แม่เป้งครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งเนาะครับ พู้นน่ะ แม่เป้งมดแดงใส่ต้มปลาเนาะครับ แล้วก็มีมดแดงนำเนาะครับพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบหูหอมเนาะครับ พอดีเนาะครับ ไปเอามดแดงมาเนาะครับ ซื้อปลามาจากตลาดเนาะครับ คิดอยากต้มปลาเนาะครับ ก็เลยไปหามดแดงมานะครับพี่น้อง ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ครับ ว่าก็มีฝนหย่อยๆ มาเนาะครับ ฝนตกมาแล้วเนาะครับพี่น้อง พอได้เย็นจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง หลังจากที่ร้อนมาโดนเนาะครับพี่น้อง หลายมื้อหลายเว็นเนาะครับ เกือบเดือน 2 เดือนกว่าๆ เนาะครับพี่น้อง ทนแดด ทนแดดมาโดนแล้วนะครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง ฝนเริ่มตกเนาะครับ ฟ้ามืดเนาะครับ อากาศเย็นจักหน่อยเนาะครับ พอได้ชื่นใจนิดหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ก็ยังดีกว่าบ่ตกเนาะครับ ครับ ฝนกำลังลงจะปล่อยๆ เนาะครับพี่น้อง กำลังรินเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าจักพอหยุดตกก็อาจสิร้อนคือเก่าก็บ่จักเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้มีฟ้าครึ้มๆ จักหน่อยเนาะครับ อากาศเย็นเนาะครับพี่น้อง ไปๆ ครับพี่น้อง ไปเบิ่งต้มปลาใส่มดแดงกันเลยครับ ครับพี่น้อง หม้อเดือดแล้วครับ หม้อเดือดพานๆ แล้วครับพี่น้อง ปลาก็สุกแน่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามดแดงลงเลยนะครับ ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวใส่มดแดงลงไป แม่เป้งมดแดงเนาะครับพี่น้อง ใส่ต้มปลา ครับพี่น้อง แบบรัดรวบรัดตัดตอนเนาะครับพี่น้อง บ่ต้องกันเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะครับ เอาง่ายๆ เลยเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะครับ ใส่มดแดงลงไปแล้วเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิชิมเบิ่ง ต้มปลาใส่แม่เป้งมดแดง จากบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกท่านเนาะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานอยู่ตลอดเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านหลายๆ เนาะครับพี่น้อง ที่ยังเข้ามาเป็นแรงใจบ้านเฮาจ่อยอีสานอยู่ตลอดเนาะครับ พี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านหลายๆ เนาะครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะครับ ต้มปลาใส่แม่เป้งมดแดงเนาะครับ โอ้ คักอยู่ คักอยู่ครับพี่น้อง บ่เปรี้ยวปานใด เดี๋ยวเอามดแดงมาใส่อีกก่อน ใส่มดแดงลงไปอีกเนาะครับ บ่ค่อยเปรี้ยวปานใดเนาะครับพี่น้อง ใส่มาหลายเติบเนาะครับพี่น้อง ออกมาสองทางเนาะครับพี่น้อง ได้หลายครับ ช่วงนี้จะเป็นแม่เป้งหลายเนาะครับพี่น้อง ไข่บ่ค่อยมี เพราะว่าใส่ต้มปลาแซ่บครับ คนจักหน่อยครับพี่น้อง คนจักหน่อย คนแฮงบ่ได้เนาะครับ ปลานิลมันเนื้อมันสิแตกเนาะครับ บ่เป็นตาเบิ่ง ครับ คนจักหน่อย แต่ว่าอย่าไปคนแฮงเนาะครับ เดี๋ยวเนื้อปลานิลสิแตก ก็เดือดจักหน่อย เดี๋ยวให้มดแดงออก พอมดแดงออกแล้วก็ชิมเบิ่งครับ ถ้าว่าได้แล้วก็สิปรุงเลยเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งตอนกินเลยเนาะครับพี่น้อง ตอนหากับข้าวเลยเนาะครับ ก็ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ต้มปลาใส่แม่เป้งมดแดงเนาะครับ ก็สุกแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง มีบักม่วงสุกนำคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ข้าวสวยเนาะครับ ปลาร้าเด้อครับ บ่ได้ตำบักหุ่ง บ่ได้ตำหยังดอกเนาะครับพี่น้อง กินกับต้มปลาเนาะครับ ลาๆ เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่ไข่มดแดงนะครับ แม่เป้งมดแดงนำเนาะครับพี่น้อง ต้มปลานิลเนาะครับ มาเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับ ขอกำลังใจจากพี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านทุกๆ คนหลายๆ เนาะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ มะม่วงสุกเนาะครับ ต้มปลานิลใส่แม่เป้งมดแดงเนาะครับพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเนาะ ของแซ่บเนาะครับ แซ่บๆ กับบ้านเฮาเด้อครับเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ